วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของสีน้ำมันนะครับ สำหรับการ ผสมสีน้ำมันนั้น นะครับเรา เลือกหลอดสีนะครับอันนี้เปิดฝาเราไม่รอเลยเพราะว่าไม่มีใครจับกล้องให้เนาะ เดี๋ยวมันต้องฝามันจะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ นะแล้วก็หมุนเกลียวออกนะครับ เราก็จะบีบสีลงในจานสีแบบนี้ บีบนะ บีบประมาณเท่าที่เราพอจะใช้นะครับดูพื้นที่ของ ที่ในส่วนที่เราจะระบายสีด้วย นะครับ อยากได้สีอะไรก็บีบไปเลย ครับ บีบสีลงในจานสีสังเกตจานสีจะเป็นจานสีที่เรียบนะครับ จานสีที่เรียบ สำหรับวิธีการบีบหลอดสีนั้นให้บีบไล่ตั้งแต่ ก้นหลอดเป็นต้นไป อย่าบีบตรงส่วนของคอตรงนี้อย่าบีบตรงนี้เพราะว่าอลูมิเนียมที่เป็น บรรจุภัณฑ์เนี่ยอาจจะหักแล้วก็สีอาจจะ ไหลออกมาได้นะฮะ ให้รีดตั้งแต่ก้นหลอดเป็นต้นไป นะรีดไปเรื่อยๆนะครับ เอาอีกสักสีเนาะ บีบสีตรงนี้ นะครับ ทีนี้ วิธีผสมเราจะผสมสี น้ำมันยังไง ให้ใช้เกลียงเนี่ยนะครับเกลียงชื่อเหมือนอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับอุปกรณ์ก่อสร้างชนิดหนึ่งที่เราใช้โบกปูนเนาะอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วก็คือ ตักเอาสีที่เราต้องการผสมสมมติว่าสีขาว ผสมกับสีเหลือง นี่นะครับ แล้วก็เราก็มาผสมกันเลย ใช้เกลียงผสมแบบนี้ได้เลย แล้วก็กะวัดด้วยสายตาว่าสีที่เราต้องการนั้น พอหรือยัง นะครับใช้สีสมมุติเราเพิ่มสีน้ำตาลอีก สมมุตินะครับ อย่างนี้เป็นต้น ผสมจนได้ที่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันหนืดเกินไปเนี่ย ถ้ามันหนืดเกินไปก็อาจจะทำให้การระบายเนี่ยรู้สึก ไม่ลื่นไหลรู้สึกฝืด สามารถเพิ่มน้ำมันลินสีดนะครับอันนี้เปิดฝาเตรียมไว้เลย เพิ่มสักหยดหนึ่งก่อน นะครับอย่าผสมเยอะ น้ำมันลินสีดนี้ถ้าผสมเยอะเนี่ยจะทำให้สีแห้งช้า นะครับ เคยเป็นเหมือนกันเคยทำเหมือนกันผสมน้ำมันลินสีดเยอะๆเนี่ยใช้เวลาเป็นอาทิตย์กว่าจะแห้ง แล้วก็ผสมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ที่ นะครับถ้าสมมุติว่าต้องการจะเพิ่มสีไหนก็ให้บวกสีนั้นเป็นให้ใช้เกลียงเนี่ยตักสีนั้นมาใส่สมมุติว่าสีขาวมันน้อยไป เพิ่มสีขาวหน่อยใช้เกลียงตักมาแล้วก็ผสม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะระบายสมมุติเราพร้อมที่จะระบาย เราก็ใช้พู่กันเนี่ย มาแตะแตะแตะ แตะแตะแบบนี้นะครับแล้วก็ระบายลงบนเฟรมได้ สมมุติตัวอย่างเฟรมตรงนี้นะ ระบายลงบนเฟรม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไม่ยากครับสีน้ำมัน ลักษณะคล้ายๆสีโปสเตอร์ แต่ว่าเนียนกว่ามากเราสามารถไล่สีให้เนียนได้ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ แนะนำการใช้สีน้ำมันและก็การผสมสีน้ำมัน สำหรับหลายๆท่านที่สงสัยนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับ